พี่นายคะทั้งหมดเนี่ยชุดแต่งที่เราเห็นเนี่ยเราให้ลูกค้าจ่ายเงินเพิ่มไหมคะ จ๊ะเอ๋
อ่าก็จะเป็นตัวโรลีดแบบนี้เลย
นะคะจากยางเก่าเป็นขอบสิบแปดอันนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าเพิ่มไหมคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับนัทนะคะ ที่ช่องนัทฟอร์ดค่ะ
สวัสดีค่ะขนุนนะคะ ฟอร์ด วี พี ค่ะ
ค่ะ วันนี้นัทกับขนุนนะคะ ก็จะพามาชมรถคันนี้นะคะ ซึ่งคันนี้ได้ทำการแต่งอะไรบ้างนะคะ วันนี้นัทจะพามาชมกันนะคะ และต้องเกริ่นตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าคันนี้นะคะ เป็นรุ่น Next Gen Ranger Wildtrak นะคะ เป็นตัว สี่คูณสี่ นั่นเองค่ะ คันนี้นะราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มาดูกันค่ะว่าคันนี้ตกแต่งอะไรบ้าง
พี่นัทแล้วอันนี้เราได้แต่งอะไรให้ลูกค้าเพิ่มไหมคะ
คันนี้นะต้องบอกเลยว่าแต่งเพิ่มก็คือแต่งด้านหน้าใหม่ทั้งหมดเลย
คือตัวหนังสือนี่เราก็เปลี่ยนให้ลูกค้าเหรอ
ใช่ค่ะ อันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนกระจังหน้านะคะ ก็คือเปลี่ยนยกชุดตรงนี้นะ ขอบนี้เลยก็คือเป็นฟอร์ด แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นไฟ แอล อี ดี ใส่ให้กับลูกค้าด้วย
แล้วทำไมอันนี้ไม่เหมือนรถที่เรามาตั้งแต่แรกอันนี้คือ
อ่า อันนี้แน่นอนว่าอันนี้เราได้ทำการติดตั้งเพิ่ม เพราะว่าจริงๆแล้วว่าครั้งหน้ารถเราจะมีแค่ประมาณตรงนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ติดตัวนี้ครอบเข้าไป ซึ่งตัวนี้เรียกว่าชุดวาย
แล้วเนี่ยพวกเนี้ยลูกค้าเสียเงินเพิ่มไหมคะ
อันนี้อยู่ในโปรของเราแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน ไปกันเลยค่ะ
พี่นายคะหนูเห็นแปลกตาไปนะคะจากยางเก่าเป็นขอบสิบแปดอันนี้เปลี่ยนให้ลูกค้าเพิ่มไหมคะ
อันนี้เราได้ทำการเปลี่ยนแปลงเพิ่มนั่นเอง ก็คือคันนี้ได้เปลี่ยนเป็นแม็กยี่สิบนะ เป็นแม็กของ Fuel แล้วก็ยก สอง นิ้วด้วย และเป็นแม็กขนาดที่เขาเรียกว่าตัวยางอ่ะเป็นสเปคที่ใหญ่นะคะ สำหรับยางตัวนี้ก็เป็นยางคอสมิกเนาะ ก็คือขนาดยางอยู่ที่ สามสิบสาม นะคะ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเอง แล้วก็ได้ทำการเพิ่มก็คือตัวนี้จะมากับตัวซุ้ม มากับซุ้มจูเขาเรียกว่าชุดวายด้านหน้านั่นเอง ก็จะติดเพิ่มมาให้กับลูกค้าเลย
อ๋อ
แล้วต่อมานะคะ ด้านหลังของคันนี้นะคะ จะมองได้เห็นเลยว่าคันนี้ได้ติดตั้งตัว เขาเรียกว่าตัวล้อหลีดไฟฟ้าเพิ่มนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันค่ะ
จ๊ะเอ๋
อ่า ก็จะเป็นตัวล้อหลีดแบบนี้เลย สามารถเปิดได้กับไฟฟ้านะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าคันนี้สวยมาก เป็นไงบ้างขนุนไปอยู่ข้างใน
โอ้โห มืดมากค่ะ
<laughs>
ขอออกก่อนนะคะ
อ่ะ คันนี้นะต้องบอกเลยว่าเป็นฝาท้ายผ่อนแรงด้วยนะคะ ซึ่งเวลาปิดไปก็จะรู้สึกว่าหนึบแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันค่ะ
เออพี่นายคะทั้งหมดเนี่ยชุดแต่งที่เราเห็นน่ะเราให้ลูกค้าจ่ายเงินเพิ่มไหมคะ
อืม จะบอกยังไงดีนะ
อ๋องั้นเราไม่บอกดีกว่าค่ะถ้าลูกค้าอยากรู้นะคะมาคอมเมนต์ใต้ YouTube ของพี่นัทนะคะ
อย่าลืมนะคะ ติดตามพวกเราได้นะคะ ในช่อง YouTube และทางเพจ ฟอร์ด ของพวกเรานั่นเองนะคะ อยากรู้โปรโมชั่น อยากรู้ชุดแต่งนะคะ คอมเมนต์ได้เลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
คนหนึ่ง